ทำอย่างไรจึงมีรูปงาม ปัญหา เพราะเหตุไรบางคนจึงมีรูปขี้ริ้วขี้เหร่ ทั้งทั้งที่มารดาบิดามีรูปงาม เพราะเหตุไรบางคนจึงมีรูปร่างสวย มีผิวพรรณงาม ทั้งทั้งที่มารดาบิดามีรูปร่างไม่สวย พุทธดำรัสตอบ บุคคลบางคนย่อมเป็นผู้มักโกรธแค้นมาก ถูกว่าแม้น้อยนิด ย่อมขัดใจโกรธ พยาบาทคิดแค้น ทำความโกรธ ความดุร้าย และความขึงเครียดให้ปรากฏ ครั้นตายไปย่อมเกิดในอบายทุคตินรก ด้วยกรรมนั้น ถ้าตายไปไม่เกิดในอบายทุคตินรก มาเกิดเป็นมนุษย์ในที่ใดๆ จะเป็นผู้มีผิวพรรณน่าชัง ส่วนบุคคลบางคน ย่อมเป็นผู้ไม่มักโกรธแค้นมาก ถูกว่าแม้น้อย ย่อมไม่ทำความโกรธ ความดุร้าย ความขึงเครียดให้ปรากฏ ครั้นตายไป ย่อมเกิดในสุคติโลกสวรรค์ด้วยกรรมนั้น ถ้าตายไปไม่เกิดในสุคติโลกสวรรค์ มาเกิดเป็นมนุษย์ในที่ใดๆ จะเป็นผู้มีผิวพรรณน่าชม